เหนื่อยเนาะวันนี้ จริงร้อนมากเลยอ่ะ
แต่ก็สนุกดีนะ
แล้วทุกคนกลับยังไงกันเหรอ
เรากลับกับเฟิร์นอะกลับด้วยกัน
ส่วนเราเดี๋ยวท็อปมารับจ้า
งั้นเดี๋ยวพวกเรารอเป็นเพื่อนพีทแล้วกันเนาะ
โอเค
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ขับขี่พบว่าไม่สวมหมวกนิรภัย
ท็อปออกจากหอมาแล้วนะ
โอเค เฮ้ยพีทเมื่อไหร่ท็อปจะมา
แต่เห็นมันลง story แล้วนะว่าถึงไฟแดงแล้วน่ะ
มันจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยมันยังไม่มาอีกเหรอแกลองโทรตามมันดิ
ได้ได้เดี๋ยวโทรให้
ร้อนอ่ะ
ฮัลโหลเธอถึงไหนแล้วว่านานแล้วนะเพื่อนเรารอ
แค่กดโทรศัพท์หรือคุยโทรศัพท์ขณะขับรถเพิ่มความเสี่ยงอุบัติเหตุขึ้นถึง สี่ เท่า อย่าประมาทมากถ้าไม่อยากให้คนที่คุณรักต้องรอไปตลอดชีวิต จาก สสส ตั้งสติก่อนสตาร์ทลดทุกความเสี่ยงสร้างรอยยิ้มเพื่อสังคมที่ปลอดภัย